ภาพ1นาทีกับดอกไม้สีสันสวยสดงดงามบานสะพรั่ง สวยบาดตาบาดใจไหมคะเพื่อนๆชมกันให้มีความสุข1นาทีกับดอกไม้แกลิโอลัสนะคะเพื่อนๆดอกไม้สวยงามบานสะพรั่ง ชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติดอกไม้ต้นไม้ใบไม้ค่ะเพื่อนๆยายเก็บภาพมาฝากนะคะเป็นภาพที่ตัดมาจากคลิปยาว1นาทีนะคะเพื่อนๆดอกไม้แกลิโอลัสดูสีของเขาดูดอกของเขา เกสรสวยดอกสวยงาม ยายชื่นชอบความสวยงามของดอกไม้ต้นไม้ก็เก็บภาพบรรยากาศ เป็นคลิปสั้น1นาทีให้เพื่อนๆได้ชื่นชมความสวยงามไปด้วยกันนะคะ ชมกันให้มีความสุข ดูค่ะงามสวยมากสวยงาม ดอกสีสวย ชื่นชมกับความสวยของดอกไม้ธรรมชาติ ดูนะคะเพื่อนๆสีสันของเขางดงามไหมคะดอกไม้แกลิโอลัส ชื่อของเขา งดงามบานสะพรั่งไหมคะเพื่อนๆชื่นชอบกับดอกไม้ ดูค่ะ